สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะทางช่องปาล์ม3บาท5บาทครับ วันนี้ออกนอกสถานที่ครับมาที่ตึก True Digital Park ครับย่านสุขุมวิทครับวันนี้มีกิจกรรมเกี่ยวกับการแถลงข่าวนะฮะการร่วมมือกันนะฮะของทาง CP ที่จะสนับสนุนนักกีฬาเอเชียนเกมที่หางโจวครับต้องบอกว่าในเดือนหน้านักกีฬาไทยครับมีโปรแกรมลงแข่งขัน ต้องบอกว่าระดับเอเชียครับเรามีลุ้นเหรียญมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นวันนี้รายละเอียดเรื่องของการสนับสนุนฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งอาหาร เรื่องของการสื่อสารซิมโทรศัพท์เป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
วันนี้นะฮะผมจะพาไปดูบรรยากาศงานแถลงข่าวครับ ของเครือ CP ครับที่ร่วมมือกับทัพนักกีฬาไทยในการสนับสนุนในเรื่องของทั้งอาหาร แล้วก็การสื่อสารในศึกเอเชียนเกมส์ครับแล้วก็เอเชียนพาราเกม 2022 ครับที่ตึก True Digital Park เครือเจริญโภคภัณฑ์นะฮะพร้อมด้วยคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยแถลงข่าวครับรวมซุปเปอร์สตาร์ของวงการกีฬาครับเตรียมพร้อมสู่เอเชียนเกมสู้ศึกกีฬาเอเชียนเกมและเอเชียนพาราเกม 2022 ซึ่งจะมีการแข่งขันนะฮะที่เมืองหางโจวประเทศจีนโดยเอเชียนเกมเนี่ยจะแข่งขันกันในวันที่ 23 กันยายนถึง 8 ตุลาคมนี้ส่วนทางเอเชียนพาราเกมเนี่ยจะแข่งขันในวันที่ 22 ถึง 28 ตุลาคมซึ่งภายในงานนะครับก็ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์พิเศษเจริญวัฒนศิลป์รองประธานกรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับมีนายอำนวยกลิ่นอยู่ครับรองประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยแล้วก็นายขจรเจียรวนนท์ครับกรรมการบริหารบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดมีความพร้อมนะครับในการ support ในเรื่องของด้านอาหารและการสื่อสารมาอย่างต่อเนื่องต้องบอกว่าเป็นปีที่ 7 แล้วนะครับในงานเนี่ยยังมีกิจกรรมร่วมสนุกเยอะแยะมากมายเลยฮะไม่ว่าจะเป็น Fighting Spirit Activity ในการลุ้นรางวัล e-voucher จาก 7-Eleven แลกซื้อเมนูสุดอร่อยนะครับ นอกจากนี้ฮะยังมีการนำนักกีฬาซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติไทยหลายคนเลยที่มาประกาศความพร้อมสู้ศึกนำโดยน้องออมสินครับศศิภาพรจันทวิสูตรครับเป็นนักตบหัวเสาอาวุธลับของทีมชาติไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลนะฮะมีน้องดิวครับศิริวัฒน์สาขาครับนักตะกร้อจอมหวดฉายาไม่ธรรมดาฮะซ้ายสั่งตายแล้วก็มีใบเตยศศิการทองจันทร์ครับนักกีฬาเทควันโดแชมป์กีฬามหาวิทยาลัยโลกคนล่าสุดรวมไปถึงนักกีฬาพาราลิมปิกครับไม่ว่าจะเป็นปิ่นครับอัญชยาเกตแก้วนักว่ายน้ำหญิงสุดแกร่งรวมไปถึงพลาทิพย์คำทาครับนักกรีฑาสายเลือดใหม่อายุแค่ 15 ปีเท่านั้นเองนะฮะซึ่งในครั้งนี้ครับ CPF เนี่ยมุ่งมั่นเสริมสร้างสุขภาพที่ดีให้กับนักกีฬาของไทยครับโดยจัดเต็มเลยฮะสำหรับอาหารคุณภาพเมนูยอดฮิตนะฮะเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นเกี๊ยวกุ้งจักรพรรดิมักกะโรนีซอสครีมเห็ดทรัฟเฟิลและข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นหมูคุโรบุตะโอ้พูดแล้วหิวแทนพร้อมคัดสรร อาหารว่างนะกลุ่มโปรตีนสูง ไขมันและโซเดียมต่ำ พวกนี้จะอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุสำคัญหลากหลายชนิด ให้พลังงาน active ตลอดทั้งวันเลยครับ แต่สามารถควบคุมแคลอรี่ได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นพวกไข่ต้ม ไข่ลวก ไข่ตุ๋น CP โบโลน่าพริก สูตรลดโซเดียม ไส้กรอก CP Signature รวมไปถึงอกไก่ CP Delight นะครับ ขณะเดียวกันฮะ True Corporation ก็จัดเตรียม SIM Roaming Travel SIM ครับ เน็ตแรงบนเครือข่าย 5G ที่ต้องบอกว่าเร็วและแรงที่สุด อำนวยความสะดวกด้านการสื่อสารแก่ทัพนักกีฬาไทย ทีมงานและสื่อมวลชน ให้โทรออกก็ได้ รับสายส่งข้อความเล่นเน็ตต่อเนื่องแบบเต็ม speed ตลอดการใช้งานที่เมืองหางโจวประเทศจีน นอกจากนี้ครับ True Money ผู้ให้บริการทางการเงินดิจิทัลแบบครบวงจรเนี่ยก็มอบเงินให้อีกนะฮะในบัญชีของ True Money เพื่อสามารถใช้จ่ายที่ประเทศจีนได้ทุกที่ที่มีสัญลักษณ์ของ Alipay นะครับ ก็สำหรับการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 เนี่ยย้ำนะฮะว่าจะแข่งขันกันในวันที่ 23 กันยายนถึง 8 ตุลาคม ชิงชัยกันถึง 481 เหรียญทองจาก 40 ชนิดกีฬา เพราะอย่างนั้นนะฮะช่องปาล์ม3บาท5บาทครับจะขอชวนคนไทยฮะส่งแรงใจเชียร์นักกีฬาไทยกันหน่อย ให้คว้าชัยชนะในครั้งนี้ไปด้วยกัน ด้วยการร่วมเชียร์แล้วก็ฝากติดแฮชแท็กด้วยครับแฮชแท็กสู้สุดทุกสนาม คนไทยหัวใจนักสู้ หรือว่าจะส่งกำลังใจบนโซเชียลมีเดียทุกช่องทางตลอดการแข่งขันครั้งนี้ ด้วยเชื่อว่าทุกเป้าหมายของนักสู้ใช้กำลังใจเป็นแรงผลักดันในศึกเอเชียนเกมครั้งนี้ ขอให้นักกีฬาทีมชาติไทยสู้สุดใจครับ เพื่อคว้าชัยชนะให้กับคนไทยทุกคน
เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับการร่วมมือกันแล้วก็การสนับสนุนครับของทาง CP แล้วก็ True ครับในการมอบความสะดวกสบายให้กับนักกีฬาในกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งนี้ยังไงเพื่อนๆนะฮะทางช่องปาล์ม3บาท5บาทรวมถึงแฟนกีฬาชาวไทยก็อย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์นักกีฬาไทยในครั้งนี้ให้กอบโกยเหรียญได้มากที่สุดนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ